ผมอ่านท่านดูแล้วกันนะครับว่าถ้า
วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมโรงเรียนเพียงหลวง สิบสอง บ้านท่าล้ง ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี นายสุภภิมิตร เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนเพียงหลวง สิบสอง ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพิจารณาแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทางรับฟังข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการดำเนินงานจากคณะกรรมการ เพื่อร่วมขับเคลื่อนแผนการพัฒนาโรงเรียนเพียงหลวง สิบสอง ให้เกิดประสิทธิภาพที่ยั่งยืน มั่นคงอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้โรงเรียนเพียงหลวง สิบสอง ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการชีววิถี ประเภทโรงเรียน สอง ปีซ้อน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และนายเสมอหาริวร ผู้อำนวยการโรงเรียนเพียงหลวง สิบสอง ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้รับรางวัลพระราชทานยุวเกษตรกรแห่งชาติ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิรลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่สิบ ในพระราชพิธีวันพืชมงคล ณ ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันเป็นโรงเรียนต้นแบบตามโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนเพียงหลวงในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีทั้งหมด สิบสอง แห่งทั่วประเทศ ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้น้อมนำพระราชดำริของทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่ทรงห่วงใยต่อสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กในพื้นที่ชนบทห่างไกล ในถิ่นทุรกันดาร การคมนาคมไม่สะดวก จัดโครงการโรงเรียนเพียงหลวง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและครอบครัว โรงเรียนเพียงหลวง สิบสอง ตั้งอยู่บ้านท่าล้ง ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นหมู่บ้านของชนเผ่าบรู ตั้งอยู่ติดลำน้ำโขง ห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานีกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร